วิเคราะห์ข่าวเข้ม จับประเด็นข่าวข้น กับสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม
ออกโรงมาแล้วอีกครั้งแหละครับสำหรับพลเอกชวลิตยงใจยุทธอดีตผู้บัญชาการฐานบกอดีตนายกรัฐมนตรีที่ผู้คนมักจะกังขาเสมอเมื่อออกมาพูดอะไรว่าพูดแล้วฟังไม่รู้เรื่องครั้งนี้ก็เช่นกันแหละครับบอกว่าไม่ว่าศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินออกมาทางไหนประเทศไทยก็จะเป็นผู้แพ้และก็บอกว่าผู้ร้องจะมาร้องได้อย่างไรว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นเป็นการล้มล้างระบอบประชาธิปไตยเมื่อประเทศไทยยังไม่เคยมีระบอบประชาธิปไตยเลยฟังเอางงกันไปเป็นแถบๆแล้วครับแต่คำถามที่ควรจะถามกลับพลเอกชวลิตก็คือไอ้ปัญหาที่ว่าไม่ว่าศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินมาทางใดประเทศไทยแพ้ทำไมไม่ไปถามกับทักษิณชินวัตรและพรรคเพื่อไทยก่อนล่ะครับว่าจะมายื่นแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นปัญหาทำไมก็ว่าจะจับไปแต่ละมาตราอยากจะแก้ตรงไหนก็แก้ตรงนั้นแค่นี้ก็ไม่มีปัญหาแล้วครับสนธิญาณ ชื่นฤทัยในธรรมราย